น้องเชยจะพาไปไหนเนาะ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน โอ้ดูมะพร้าวใหญ่นี่นะ ใกล้จะได้ กินแล้ว เดินมาลูก เดินมาตาม โอ้คนนะบรรยากาศสวนคุณยายนิ่ม บรรยายสิ
ชมสวน น้องอบเชยนะคะ ตอนนี้ เจ้าของสวนยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ เจ้าของสวนบอกว่าไม่อยากลงกลัวร้อน
อ่า
ไว้กลางเหรอ เอาไว้กลาง
อันนี้มีอะไรบ้างนะน้องเชย
มะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมค่ะ แล้วก็มีกล้วย
โอ้
มะพร้าวก็รออีกน้อยนึงก็จะได้ตัดขายแล้วนะ
น้อยลมแรงเรา
ห้ามแรง
สึนามิ
ห้ามแรง
ตรงไหนตามแล้วนะ
ตรงไหนนี่มะพร้าวมะพร้าวเบบีเหรอ
ยอ อะไร ฟ้าร้อนอ่ะทำไมตัวฟ้าร้อนจัง
อืม
ยอ
นี่ มานี่ครับ ชมสวน
เรือ อะ อะอะอะ
โอ้ โอ้
ลมก็เย็นเย็น
ลมก็เย็นเย็นโอ้ ลมก็เย็นเย็น ว้า อันนี้เรามาทำอะไร โอ้ลมก็เย็นเย็น นี่บรรยากาศร่มรื่น กำลังเฉาะมะพร้าวจากต้นนี้เลยนะครับ เอ้ยทำไมหน้าดำจังเลย
ป้าว่าหน้าดำเหรอ
เออ เอาว่า ลูกหน้าดำ หน้าดำไหม ไม่ดำไม่ดำ
ได้ว่าเขาบ้าน
หน้าขาวอยู่ นี่ให้น้ำด้วย ให้น้ำด้วยสปริงเกอร์ น้ำหยด
ล้างมือได้นะ
ว้าวล้างมือก็ได้เหรอ
ใช่
มีปลาไหมเนี่ย มา
โอ้ มะพร้าว
โอ้ โคโคนัท เอาต้องใช้กินก่อน
เอาไหม
โอ้
เห็นไหม
เป็นไง
อร่อย
อร่อย
หอมปะ
นี่
แย่ว่าเสียเอาแนวมันเห็นมันตกไง
โอ้โคนัท อื
บอก
ม
เออ เอาแก้อะไร เนี่ย เพราะบ้าน อันแซงนี่โอเคค่ะตามาบ่ฮอดเขามะพร้าวแกงลูกนี่
อืม หอม
นั่นปลาข้าวเบิ่งดูเบิ่งบักพร้าวน้ำหอมมูนั่นต้นน้อยๆใหญ่นะเบิ่ง เป็นก้อนเป็นก้อน คันแม่นเพิ่นน่ะคิดหมดหนู
อ๋อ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  อ๋อชมสวนอ๋อ ฮะ
เดี๋ยวมันจะบายก่อนนะ
มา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 
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อนี่คือท้ายสวน
หอยเชอรี่
เห็นดอกบัวอยากได้อยากได้เบิ่ง
กำลังออก
อ๋อตอกอยู่ไข่กันนะ กัน
อ๋อขึ้นอีก
เจอ อา
โอเค
เอามาให้โอ้โหนะเฮ็ดอาโคโคนะโคโคนะ
วันนี้เราก็จะมา
อาอามาโคโคนะโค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 
พาส้มสวนนะครับ
อามาโกโคนะ
อืม โอเค
เอ้ย
เฮ้ย อืม <laughs> เจออะไรเนี่ย ขาว อ่อนหอม มีช้อนไหม
มะพร้าวอ่อน